เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกๆก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ในกลุ่มคนชอบเลี้ยงแมวต่างรู้กันดีว่าทรายแมวเป็นวัสดุที่สามารถรองรับของเสียจากน้องแมวที่ขับถ่ายไว้ ไม่ให้ส่งกลิ่นเหม็นได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าประโยชน์ของทรายแมวจะมีมากกว่านั้น ก็คงจะดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการสร้างแบรนด์ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้ทำให้ผู้แทนธุรกิจรายนี้ คิดทำผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยง ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ทรายแมวก็คือวัสดุที่รองพวกสิ่งปฏิกูลของแมว ตอนแรกเราก็เริ่มทดลองหารูปแบบว่าเราจะใช้เป็นเม็ดหรือว่าเป็นแท่งอะไรเงี้ยค่ะ อันไหนจะดูดซับได้ดี
ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารสัตว์เลี้ยงนั้น จะมีส่วนแบ่งการตลาดที่ใหญ่ที่สุด และด้วยภาวะการแข่งขันที่สูงนี้เอง จึงทำให้ผู้ประกอบการหลายราย หันมาสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างแบรนด์ให้โดดเด่น และเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ
ทรายแมวในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นเม็ดทรายอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกลายเป็นขยะ คือว่าเราจะมองการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
คุณโมเลือกใช้วัสดุเส้นใยที่ได้จากพืชตระกูลปอ นำมาผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย จนออกมาเป็นอาหารสัตว์ ทรายแมว และวัสดุรองนอนสำหรับสัตว์เลี้ยง ที่นอกจากจะปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงของคุณแล้ว ยังไม่ก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยล่ะค่ะ
หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยเราสามารถนำไปเป็นปุ๋ยได้ คือเราไม่ต้องไปทำเป็นขยะ เพราะว่ามันสามารถย่อยสลายได้เอง
จุดเด่นของทรายแมว และวัสดุรองนอนสัตว์เลี้ยงแบรนด์นี้ คือความสามารถดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์จากมูลสัตว์ได้อย่างยอดเยี่ยม ย่อยสลายง่าย และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน แถมเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ยังสามารถนำไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์ได้อีกด้วยล่ะค่ะ
หัวใจสำคัญก็คือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ถ้ามีคุณภาพลูกค้าก็น่าจะยอมรับ
ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใด คือการที่คุณได้มุ่งมั่นทำในธุรกิจที่ตัวเองชอบ และช่วยเหลือโลกไปพร้อมๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้เบลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด